สวัสดีครับผมอาจารย์แบงค์มนเทวานะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทางวัดแล้วก็ทางหลวงพ่อนะครับทุกๆรูปนะครับให้มาทำพิธีนะครับอัญเชิญบวงสรวงในวันนี้นะครับ พิธีในวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นจากการบวงสรวงแล้วก็ บูชาองค์พระพิฆเนศก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับวันนี้พิเศษจะมีวิธีการจุดเทียนเสริมดวงล้านนานะครับสำหรับ เฉพาะวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะบูชาเทียนของวัดแล้วก็ทำพิธีจุดเฉพาะแบบล้านนานะครับหลังจากนั้นนะครับจะทำพิธีการลงณหน้าทองนะครับแต่ครั้งนี้จะเป็นลงมือทองนะครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจค้าขายหรือว่าเกี่ยวกับเงินกับทองนะครับแนะนำว่าถ้าลงมือณหน้าทองเนี่ยนะครับบางคนอยากจะลงนะก็บอกได้นะครับแต่วันนี้จะเน้นไปที่ลงมือนะครับก็สามารถที่จะลงได้นะครับแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ลงไปแล้วนะครับแล้วก็คนในครอบครัวให้มีโชคมีลาภนะครับก็วันนี้จะเน้นเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับ ผมเป็นอาจารย์ที่ทำพิธีเกี่ยวกับศาสตร์ล้านนาเป็นหลักนะครับในการเสริมดวงต่างๆนะครับก็ที่ผ่านมามีโอกาสได้ไปทำพิธีให้กับบุคคลสำคัญในประเทศไทยหลายๆท่านนะครับแล้วก็ปกติก็จะทำอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสามารถติดตามนะครับได้ที่เพจ เสริมดวงจุดเทียนมนเทวานะครับถ้าใครมีปัญหาอะไรนะครับสามารถเข้าไปคุยปรึกษาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานติดขัดนะครับจะเสริมดวงยังไงให้มันได้ผลนะครับหรือเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะครับปรึกษาได้นะครับเนาะแต่วันนี้เราจะทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เป็นพิธีกรรม บูชาองค์พระพิฆเนศในแบบไทยล้านนานะครับผม เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราใกล้จะเริ่มพิธีแล้วนะครับ วันนี้มีชาวต่างชาติมาด้วยนะครับมีทั้งไต้หวันแล้วก็จีนนะครับมาร่วมด้วยนะครับ วันนี้พิเศษนะครับมีพระอาจารย์หลายๆท่านนะครับ นิมนต์ท่านนะครับวันนี้ขอเชิญนะครับนิมนต์ท่าน ขอประชาสัมพันธ์นะครับในวันที่ 11 ถึง 14 ตุลานี้นะครับมีงานสายมูนะครับที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตนะครับเป็นงานใหญ่สายมูนะครับถ้าเกิด ใครที่ชอบเกี่ยวกับสายมูก็เชิญไปร่วมงานได้นะครับเขามีจัดงานใหญ่นะครับผม
เป็นรูปคู่เนี่ย แล้วเสร็จแล้วพอหมดแล้วอาจารย์ขึ้น มีต่อ
กราบนมัสการหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับผม
เนาะมันจะได้สวย
พลังนะครับจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่จิตเราเป็นสื่อนะครับถ้าจิตเรามีรากฐานของบุญกุศลแล้วนะครับถ้าจิตเราศรัทธานะครับมีพลังนะครับเราสามารถที่จะเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าว่าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเชิญมาเนี่ยเป็นเสมือนพลังงานบริสุทธิ์เพียงแต่ว่าเราจะเชื่อมโยงกับท่านได้หรือเปล่านะครับเราจะต้องทำจิตนะครับให้มีความศรัทธานะครับหลายๆคนนะครับอาจจะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้นะครับอาจจะมองว่างมงายแต่ผมแนะนำว่าหลายท่านนะครับที่ประสบความสำเร็จก็ใช้เรื่องราวแบบนี้เพื่อเป็นสื่อในการเสริมดวงให้กับตัวเองนะครับวิธีการง่ายๆครับเมื่อใดที่เรามีความลังเลสงสัยให้เราเก็บไว้ก่อนนะครับในขณะที่เราทำพิธีเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดให้เราตั้งจิตตั้งมั่นและอธิษฐานจิตนะครับให้ศรัทธาจริงๆหลังจากเราทำพิธีเสร็จแล้วเราได้รับประโยชน์ไปแล้วกลับบ้านถ้าเรายังสงสัยเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
เพิ่งไปเอามาเพิ่งไปเอามามันเหมือนเดิมอ่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่ในพิธีขอให้ ตั้งจิตของตัวเองเพื่อประโยชน์ของเราเองและครอบครัวเรานะครับผม
มันซ้ำๆอ่ะ ปิดไว้ก่อนไหมพระอาจารย์ให้มันมีงานก่อนนะ
ครับ ขออนุญาตที่จะเข้าสู่พิธีอันเป็นมงคล ในเวลา 17:55 น.ถือว่าเป็นฤกษ์อันเป็นมงคลเพราะมี5ซ้อนกัน2 5ในลำดับแรกนี้จะได้ กราบนิมนต์นะครับพระครูพิทักษ์สุทธิคุณ ได้จุดเทียนมงคลซ้าย พระอาจารย์ถนอมจุดเทียนมงคลขวานะครับเป็นลำดับเริ่มต้นเลยเกล้ากระผมในนามพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีก็จะได้น้อมเป่าสังเพื่อเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้รู้นะครับ
โทษนะคะโทษนะคะ
ได้ยินเสียงสังนั้นก็จะได้ ท่านพงศักดิ์ช่วยท่านอาจารย์ครับ ครับในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์สุทธิคุณ กราบนิมนต์พระอาจารย์ถนอม
ที่ฟังกุโล
กราบนิมนต์พระอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.ชัยพร จิตตลาโภ วัดพระเจ้าเมงลาย กราบนิมนต์ครูบารวย กิตติสัพโพ วัดท่าตอนพระอารามหลวง
ครูบารวย
ครูบารวยโอ้รวยเลยวันเนี้ย
รวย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 
เดี๋ยวเราจะได้รวยกันตามนามของท่านนะครับ
มาจะได้ไหม
กราบนิมนต์หลวงพ่อบุญยิ่ง จิตตวโร ชื่อนั้นสำคัญไฉน ชื่อนั้นสำคัญยิ่ง เพราะชื่อนั้นคือรวยบุญยิ่ง แล้วก็เสียงสวรรค์นะครับ ครับขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดศรีสุพรรณนะครับนางสาวอินริตายาวิชัย
ที่กำลังเริ่ม กำลังทำพิธีอยู่
กราบเรียนเชิญโปรตุ้ยครับผม
ไม่ใช่
กราบเรียนเชิญคุณชรากร ภัทรานิธิ
เป็นไรนี่หาย
ยังไม่ได้เดี๋ยวลงก่อน ไม่ถึงน้องเอาของน้องก่อนถ่ายรูปเฉยๆเดี๋ยวยังไม่ถึงน้อง ยังไม่ถึงน้อง
กราบเรียนเชิญคุณพรพันธ์
ยังไม่ถึงน้อง
จันทเวศเบญจาอินทร์ว่าววงศ์
อันนี้มือข้างนี้ก็กลับข้าง จุดกับเขาด้วยเนาะ
ฮะใช่
ให้คนนู้นไหม ขอ พี่ไข่ก็ได้
เดี๋ยวให้ไป
ขอพี่ไข่ก็ได้
กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.วรดาภาพันเพ็งจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แม่ชีน้องสวยยังน้องสวยยัง ไม่สวยใช่ไหม
เอามั่นใจเอามั่นใจเขาโอเค
ตกลงสวยยัง
สวย
โกตุ้ย
โอ้โหตุ้ยถ่ายหัว
โกตุ้ยเดี๋ยวมารอถ่ายรูปให้น้องหน่อย
กราบเรียนเชิญคุณเขมรินทร์
นะเร็ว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 
ทรัพย์ไพรินทร์ แล้วก็ท่านพงศักดิ์อินธรรมที่ปรึกษาการท่องเที่ยวผู้เชี่ยวชาญการท่องเที่ยวของเมืองเชียงใหม่นะครับท่านเมตตาให้มาเป็นที่ปรึกษา วัดศรีสุพรรณการท่องเที่ยวครับ
เทียนมันหยดถึงมือหนู
ไม่ชี้วันไหนเขาจะไปเรียก
ขอบคุณท่านอาจารย์เสียงสวรรค์นะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีนะครับผม
จะได้ไปเชียงราย
ถ้าใครมี
ไม่ไปเลย
น้ำมันท่วมถนนขาดจะได้ไปที่ไหน
วัตถุมงคลอยู่ในมือนะครับให้ถือขึ้นมานะครับเวลาเราเริ่มทำ
พระอาจารย์จะไปพรุ่งนี้
ก็นั่นแหละ
พิธีอัญเชิญเทวดาให้เราถือในหน้าอกและอธิษฐานจิตขอพร
เขาจะไปยังไงหนูก็ยังงงอยู่หนูก็ไม่ไป
จะรับบารมีท่าน
มันจะเข้าไปในวัดได้อย่างไรมันท่วมทั้งเมือง
ให้มาอยู่ในวัตถุมงคลของเราเสริมพลังให้กับตัวเรานะครับ
คือตอนนี้หนูไม่ไปหนูให้ไปก่อนแล้วถ้ามีอะไรให้โทรมาเดี๋ยวหนูจะตามไปทีหลังไง
เรา อย่าไปเชื่ออาจารย์ถนอมมากแก
ตั้งจิตนะครับผมอาจารย์แบงค์มนเทวาขอเริ่มประกอบพิธีนะครับ
ขึ้นไปอย่างแก ปุ๊บปั๊บ
ได้
ตอนนี้ต้องเอาธูปไปแจกหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องถามแบงค์มาไปทางนั้น
อาจารย์เจมขอโทษหมดแรงเป่าแล้ว โอ้ยนึกว่าใคร ฉันนั่งเลยนั่งเดี๋ยวไปพิธีกำลังเริ่ม มาใครบ้าง
อะไรนะคะ
มาใครบ้าง
มากับเพื่อน
อืม
หนูว่าน่าจะแจกธูปเขาด้วย
เดี๋ยว
น่าจะนะ
สมมติเลย นะเข้าไปข้างใน เชิญเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันที่เรายืดได้อยู่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ช่วยจับหน่อยนะแป๊บนึงนะ จับไว้นะ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
จับไว้นะคุณตุ้ยจับกล้องไว้
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
มันจะยืดขึ้นนะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
โอเค
สรัชชังสเสนังสพันธุง นรินทังปริตานุภาโว สัทธารคตุติ ภริตวา เนตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตตา ปริตังพนันตุ สักเคกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหาเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลาทลาวิสเม ยักขากันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา ด้วยพระเมตตาธิคุณอันเป็นสวนีแห่งบรมมารดาทั้งสามอันได้แก่พระแม่ปราวตีพระแม่สุรัสวตีพระแม่ลักษมีมาเป็นสาธุการเพื่อเป็นองค์การอัญเชิญพลังบารมีของมงคลปฐมเอกทันตะบรมครูศรีมหาคเนศมาสถิตก่อกำเนิดเป็นสติปัญญาขึ้นยังสถานที่ต่างๆทุกๆแห่ง ก่อกำเนิดเป็นสติปัญญาขึ้นยังการใช้ชีวิตในด้านต่างๆทุกๆด้านของทุกๆคน ร่วมกับครอบครัวลูกหลานอีกทั้งผู้เกี่ยวข้องกับฝ่ายต่างๆทุกๆฝ่าย จนนำไปสู่ประโยชน์สุขสำเร็จสมหวัง สมดังความคิดความฝันและการกระทำของทุกๆคน ไหลบ่ามาประดุจดังกระแสน้ำกระแสลมกระแสไฟ กระแสคลื่นความถี่แห่งแสงสีเสียงกลิ่นรสสัมผัสอย่างไม่หยุดยั้ง ประดุจดังเม็ดข้าวสารทั้งกลางวันกลางคืนทุกวันทุกเดือนและทุกปี บัดนี้ข้าพเจ้าจะประนมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีประนมน้อมขึ้นเสียงสิโรธเทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่ง องค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชอีกทั้งไทยเทเวศทั่วทิศา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระวิษณุกรรมก่อน ขอยอกรประนมก้มเกศาเพราะว่าท่านนั้นเป็นผู้รู้เรื่องการโยธา ขอเชิญท่านเสด็จมาช่วยสร้างโรงราชพิธี ยาวรี36ห้องซึ่งจะได้เป็นที่รับรองปวงเทพเทวาที่จะได้อัญเชิญมาประชุมกันในวันนี้ สาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญผู้ที่เจริญด้วยบารมีสถิตยังสถานวิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึงทั้ง16ห้องชั้นฟ้าขออัญเชิญท่านจงเสด็จมาตามลำดับอัญเชิญมาประทับในโรงราชพิธีข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการอันพระบรมสยมพรหมายานพระอิศวรพระนารายณ์ท้าวสักกะมหาราชพรหมาธิราชเจ้าท่านท้าวมาตุลีท้าววรีราชสหัสนัยไตรตรึงอัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหมท้าวกบิลพรหมและพระพรหมที่เหมาะสมกับงานพิธีนอกจากนี้ยังมีเหล่าอมรินทร์อินทราสมเด็จพระแม่อุมาเทวีพระนางลักษมีพระนางสุรัสวดีและยังมีเทพอรชุนเป็นผู้ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์พระอาทิตย์พระจันทร์เชิญมาด้วยเหล่าเทเวศเทวาจงมาช่วยกันในวันนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีเทพนารีทั้งหลายไม่ต้องอธิบายระบุนามข้าพเจ้าเฝ้าพยายามอัญเชิญท่านทุกพระองค์จงเสด็จมาทั่วหน้ากัน ลำดับต่อจากนี้ยังมีพระฤาษีชีไพรที่ได้บำเพ็ญพจน์อยู่ตามเทือกเขาและถ้ำไม่กำหนด ตั้งแต่พระฤาษีบรมโกศฤาษีโพธิสัตว์ฤาษีโคดมฤาษีโคบุตรฤาษีหน้าวัวฤาษีตาไฟ จตุทิพเนตรเกตโกมุตสัตตบุตรสัตตบงทั่วกระทั่งพระฤาษีพิล่าพิรอดยอดตำรับและเพชรฉลูกัน ปัญญาศกไกลสอนขออัญเชิญทั้ง108พระองค์ที่ทรงศีลสังวรทั้งหมด ที่ทรงพรตพรหมจรรย์อาศัยอยู่ทุกถิ่นสถานป่าหิมพานต์เขาไกรลาสสัตตบงกฎขออัญเชิญท่านทั้งหมดจงเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทพรให้เจ้าภาพและผู้ที่เข้าร่วมงานจงถาวรรัตนาณบัดนี้ ใช่แต่เท่านั้นท่านท้าวชมพูทวีปเจ้ากรุงพาลีพระภูมิเจ้าที่อันเรืองอำนาจเมื่อได้ยินเสียงร้องก้องประกาศด้วยใจสะอาดปราศจากราคีทั้งพระแม่ธรณีพระแม่คงคา พระเพลิง พระพายที่เคารพ อีกทั้งพระแม่โพสพและพระพิรุณอันมีพระเดชพระคุณที่ยิ่งใหญ่ข้าพเจ้ามีใจภักดีศรัทธากล้าทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาพระยายมราชยมบาลเทวทูตนายทวารขอเสด็จมาป้องกันอันตรายขอให้ปัดโรคปัดภัยปัดเสนียดจันไรบันดาลโชคให้มีชัยข้าพเจ้าจึงใคร่ขออัญเชิญท่านทั้งหลายให้มาประชุมกันในงานไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศขออัญเชิญเสด็จสู่โรงราชพิธีทุกๆพระองค์ในบัดนี้ อีกทั้งครุฑาวาสุกีกินรีกินรากินนอนเพชรพยาธรที่เขาไกลลาภหิมพานต์พิมานแมนแดนสวรรค์สถานพิมานฉิมพลีข้าพเจ้านี้ขออัญเชิญมา ขออัญเชิญพระราหูพิเภกทศกัณฐ์กุมภกันอินทรชิตรามสูรท่านท้าวคิริเนศท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านท้าวสหัสกันท่านท้าวกิรัญชุวิรุณทกวิรุณปะนนทยักษ์อนันตยักษ์พระพิราพผู้มีคุณขอให้มาช่วยเจือจุนหนุนนำโพยภัยมิให้ย่ำยีด้วยแรงฤทธาบารมีใครจะกระทำย่ำยีไม่แผ่นพานขออัญเชิญทุกท่านที่เอ่ยพระนามประจำโรงราชพิธี อีกทั้งท่านท้าวเจ้ากรุงบาดาล ท้าวผู้ชมราชานาคราชคนธรรมนาคผู้เวรผู้เป็นใหญ่วิชาธรวิทยาธร จงเสด็จมาช่วยอวยพรให้โชคชัยขออัญเชิญมาประทับในโรงราชพิธี เพื่อเป็นสักขีพยานการมงคลในครั้งนี้ ในลำดับนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญตั้งแต่องค์ประถมจักรีวงศ์พระมหากษัตริย์ในแผ่นดินไทยทุกๆพระองค์ ตั้งแต่บรรพบุรุษและผู้ที่มีคุณต่อประเทศชาติทุกท่านขออัญเชิญมาในงานการมงคลในครั้งนี้เพื่อจะได้เป็นที่ดีศักดิ์ศรีและสิริมงคลเพราะพระองค์ช่วยดลแผ่ผลอันสมบูรณ์ นอกจากนี้ก็ยังมีองค์เทพฤาษีผู้ที่แก่ชรามาไม่ไหวมาไม่ทันต่อเหตุการณ์ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านให้ใช้ในการปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์สำรวมจิตย่อย่นหนทางมาเพื่อจะได้ให้ทันเวลาเมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วก็ช่วยอวยพรเพิ่มบารมีผู้ที่อยู่ในที่นี้จงยกมือพนมนอบน้อมจนถึงหัวเพื่อที่จะได้รับยันไว้ป้องกันตัวตลอดไป นมมือขึ้นนะครับ เมื่อทุกท่านได้สดับทราบการอัญเชิญ แล้วก็ลงมาประชุมกันเพื่อจะได้ช่วยเป็นสักขีพยานอวยพรเพิ่มโพธิสมภารให้กับเจ้าของงานและผู้ร่วมงานที่มีจิตใจมุ่งตรงด้วยความดีทั้งหลายเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ขอให้ได้รับบารมีโดยพร้อมเพรียงกัน พ้นจากความทุกข์รับแต่ความสุขสำราญมีโชคมีลาภนานาประการที่ได้มีจิตคิดสร้างสรรค์และลึกถึงคุณพระคุณท่านจึงได้จัดเป็นงานมงคลขึ้นมาในวันนี้ ลำดับต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวขอกราบนิมนต์ อาจารย์ถนอมนะครับ ขอพระอาจารย์ถนอมช่วยสวดมนต์เสริมนะครับ เพิ่มโพธิสมภารกับผู้ร่วมงานในวันนี้นะครับผม กราบนิมนต์ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ ชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
สวากขาโต
ภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
เอ
หิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโต
สาวกสัง
โฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาย
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโต
สาว
กสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ นะโม กวนซืออิมภูสานะโมกวนซืออิมภูสานะโมกวนซืออิมภู สา นะ โม ในทันในตอนในเย นะโม เยโพโลเจติเสโพนาเยโพธิสัตตโพ โมสัตตโพเยโมเจรุนิเจยอันสะโพไลปะอิโสตันนาตันเตนะโมติเจริ